เพียงเพียงสวัสดีครับน้าอ้วน ก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม ก่อนอื่น ช้ำใจครับ 5-0 เมื่อคืน เซ็งเป็ด <laughs> เฮ้ยเซ็งจริงๆ บ้า เล่นยังไงก็ไม่รู้นะโดนไป 5-0 ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าสกอร์ของคู่ไหนนะครับและน้าเชียร์อะไรนะครับอ้าวยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับถ้าสนใจนะครับทักไปได้เลยที่ @ชัวร์8989 นะครับผมทักไปแล้วก็นี่ครับน้องหมวยพารวยนะครับช่องน้องใหม่ในเครือของยูฟ่าชัวร์นะครับน้องหมวยจะมาโชว์ทุกท่านโยกสล็อตยังไงนะครับเข้าเบาๆออกหนักๆนะครับสนใจนะครับกด Subscribe ให้น้องหมวยพารวยได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องรอช้าจ้า อ่ะกลับมาสู่ของเรา Fishing War ที่ทุน 3,000 นะครับ เฮ้ย ยิงเพื่อไล่อูเลกุนน่าโซชาออกไปเลยดีไหม รับไม่ได้จริงนะครับกับ สกอร์และการเล่นเมื่อวานดูแล้ว นะว่ามัน ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องอะ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันจริงๆเนาะ ไล่ก็ไม่ไปเหมือนใครก็ไม่รู้ <laughs> อ้าวไม่มีการโยงครับไม่มีการโยงครับบอลอย่างเดียวเรื่องบอลอย่างเดียวนะจ๊ะโอ้โหพี่ข้างๆอัด
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
100และยิงเปิ้ลด้วยเข้ามาที่ 75,000 บ้าหรือเปล่า โอ้นะว่าเขาโหดมาก นะว่าเขาโหดมาก
เจ้าคู่ควร
ไหนดูดิพี่เขาทุบทีได้เท่าไหร่วะเนี่ย ตับ โอ้โห 8,000 พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โหดจริง โอ้เขายิงโหดมากเขายิงนัดละ100แถมยัง2ยิงเบิ้ลอีกนะโอ้นะแบบ แทบจะอยากหยุดเล่นดูพี่เขายิง ดูดิเมื่อกี้ได้มา 8,000 แวบเดียว
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชาองค์ราชา
โอ้ไปอีกแล้วแป๊บเดียวเหลือ หายไปโอ้โหหายไปหมื่นแล้วว่าอย่างรวดเร็วดูดิ โอ้โหโอ้โหไป 60,000 ลงไปอย่างรวดเร็วบ้าไปแล้วพี่ ขอให้พี่ได้300คูณ300นะพี่ เอาโหแต่ก็ 5,000 อ้าวเราก็ เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับนัดละ10 บาทไป <laughs> โอ้พี่โหดมาก
โอ้ไม่นะ อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
โอ้กระสุนฟรี50 นัด นี่น้าที่บอกตามตรงนะแทบไม่ได้ดูของน้าเลยเนี่ยมองขวาตลอด อ้าว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับเมื่อกี้มัวแต่บ่นทีมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับยูฟ่าชัวร์นะครับมั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับวันก่อนถอน 70,000 ถอนได้สบายๆนะครับบอกไปเลยอ้าวไปซะแล้วพี่เขา เพราะนั้นมั่นใจนะครับไม่มีมั่วไม่มีซั่วแน่นอนนะครับกับยูฟ่าชัวร์นะครับเพราะนั้นสนใจนะครับเล่นเว็บเดียวกับน้าทักไปได้เลยที่ @sure8989 นะครับ @sure8989 เขามีโปรทุกวันนะจ๊ะสนใจทักไปถามหาแอดมินได้เลยจ้ะว่ามีโปรอะไรบ้างนะครับไปคุยกับแอดมินได้เลยอันนี้นะไม่รู้รายละเอียดมากนะครับโอเคมา
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
จบการประชาสัมพันธ์ ให้กับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% เอามาเข้าสู่ด่านมังกร มาเจอกันหน่อยซิมังกรจ๋า มาเปิดมา โอ้เสียดายพี่ยิงร้อยเบิ้ลนั่นแบบไปซะแล้ว ค่อยๆครับไม่ต้องรีบนะยิงอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องรีบ น้าว่าช่วงนี้มังกรมันอึดพิลึก ไม่ได้เลยเนี่ยหมดไป1,000 กว่าแล้วยังไม่เห็นแตกหนักๆเลยไอเทม แต่ก็อย่าลืมนะครับแนวทางการเล่นนะครับยิงเป็นชุดนะอย่ายิงแบบแช่ค้างนะครับอนุญาตที่ยิงแช่ค้างได้เฉพาะกับบอสเท่านั้นนะครับนอกนั้นยิงเป็นชุดปุ้งปุ้งปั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 งแล้วไปนะครับย้ายตัวไม่แตกย้ายแล้วค่อยกลับมาใหม่ก็ได้นะครับไม่ต้องยิงยาวๆนะจ๊ะ เนี่ย เห็นไหม นะก็เปลี่ยนแต่ว่ามังกรพอจะยิงยาวได้นะครับแต่ถ้าตัวอื่นสะบัดออกไปนะครับสะบัดปืนออกไปด้วยนะครับอย่าแช่ไว้ตัวเดียวนะครับ ที่น้ายิงปืน ยิงปลาเล็กนี่ไม่ใช่อะไรนะรอหวังซองอ่างเปานะจ๊ะ เปิดอั่งเปาได้หนักๆก็นี่ไงป้าบเขาให้มา จ้องเลยจ้องสว่างสุดอันนี้แหละ ไอ้บ้าเอ้ย ดูบอลจนตาพร่าตามัว เสียใจทีมรักแพ้ 5-0 จนตาพร่าตามัวไปแล้วไอ้นะ เกี่ยวไหมครับ <laughs> เฮ้ยมันช้ำใจเนาะ ยังช้ำไม่หายนะเอาจริงๆช้ำไม่หาย
โอ้ไม่นะ
เอามา เฮ้ยมังกรมันเกล็ดมันทองคำหรือไงมันใส่เกราะอะไรขนาดนี้ไม่แตกสักที
ยอดไปเลย พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา เจ้าสมควรได้รับทั้งมวล
เอ เอา มังกรไม่มาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้มังกรแตกหน่อย แตกแล้วในสุด
กล้าได้ยังไง
แตกง่ายเกินไปบ้าแหละแตกโคตรยากเลยเดี๋ยวนี้ 2,500เอาวะทุนคืน เอาก็ยังดีครับได้ทุนคืน เปลี่ยนน้ำแล้วมั้งเนี่ยเสียงนั่นไง โอ้ยสรุปมา2ด่าน ไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยครับ เดี๋ยวนี้เล่นนานนะทำไมเดี๋ยวนี้เล่นนานไม่รู้ มังกรไม่ค่อยแตกอะไม่รู้เป็นไร นะหรือหลังๆนี่มังกรแตกยากนะครับ ใครมีความเห็นอย่างไรแชร์กันมาได้นะจ๊ะแชร์กันมาได้นะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับอีกไม่นานนะครับกิจกรรมแจกทุนจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลาจะกลับมาอีกแล้วจะกลับมาอีกแล้วบอกเลยอีกไม่นานเราจะได้พบกันนะครับกติกาก็เหมือนเดิมครับง่ายๆร่วมสนุกแค่ตอบคำถามง่ายๆนะครับเดี๋ยวเริ่มกติกาเมื่อไหร่เริ่มกิจกรรมเมื่อไหร่เดี๋ยวนะบอกกิจกรรมบอกกติกากันอีกทีนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ให้นะนะครับกด Subscribe ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมไป Subscribe ให้กับช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลา2ด้วยนะครับตอนนี้ น้ามี2ช่องนะเผื่อไว้คือน้าอ้วนก๊วนยิงปลา2นะครับอันนั้นเป็นช่องสำรองนะเผื่อช่องนี้มีอันเป็นไปอะไรยังไงนะครับเราจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันนะจ๊ะ โอเคมาจ้ะ กินปูจ้ะ มาแล้วปู โอ้เป้าหมายไม่เคลียร์
โอ้ไม่นะ
ค่อยๆ
พายุเพลิงโปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
มาโอ้โห50 นัดเองเว้ย ใช้ให้เกิดประโยชน์หน่อยใช้ให้เกิดประโยชน์หน่อย มารอปูนี่แหละ ย้ายตัวไม่ ขู่ไม่แตกเลยสักตัว เจ็บ ช็อตซะเลยก่อนไป
โอ๊ย
หยุด ด้วยพลังแห่งอสัว
มาอีกไอตัวเนี้ย โอ้ยป่าวันนี้มันแข็งเนาะ โอ้ไป3ด่านแล้วจ้ะ เอามา หงอคงอีกแล้วครับ ไอปลาซิวปลาสร้อยแบบนี้อยากยิงก็ยิงได้นะครับระหว่างเปลี่ยนน้ำนะจ๊ะยิงได้นะครับแต่ก็ไม่ได้กำไรไม่ได้ลบอะไรมากมายไม่บวกไม่ลบนะครับสำคัญอย่างเดียวนะจ๊ะคือมันจะมีซองนะครับมาลุ้นซองอั่งเปากันนะจ๊ะ ว่าจะได้หรือไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมันก็ 2,300 2,300 2,400 อยู่อย่างเงี้ยครับยิงไปมันก็ ไม่ได้บวกไม่ได้ลบอะไรนะครับ
โอ้ไม่นะ
เนี่ยเห็นไหมก็กลับมา 2,300 มันก็แบบอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกนะครับ ก็ลองดูนะอยากใครอยากใครอยากเล่นก็เล่นนะครับรอลุ้นเอาซองอั่งเปานะจ๊ะแต่อย่างนี้พอเป็นปลาใหญ่ก็ไม่ต้องยิงเยอะนะครับยิงปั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 ง
ยอดไปเลย
2-3 นัดพอไม่แตกเปลี่ยนตัวไม่ซีเรียสนะครับ เห็นไหมกลับมา 2,370 เท่าเดิมเหมือนกับตอนเริ่มเท่าเดิมนะครับไม่มีอะไรนะครับ อ้าวอย่าลืมนะครับโปรโมทให้เขาอีกทีก็ได้ยูฟ่าชัวร์นะครับมั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะครับทักไปได้เลยที่ @ชัวร์8989 นะครับ @ชัวร์8989 ย้ำอีกครั้ง @ชัวร์8989 นะครับแอดมินคอยดูแลท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะไปบอกเลยว่าแจ้งไปเลยว่าเป็นแฟนคลับน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับขอโปรพิเศษพิเศษนะจ๊ะ เอามา มาแล้วลิง มาดูว่าลิงหงอคงจะใส่เกราะไหม ค่อยๆ อัด ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ช็อตไปเลยเอ้าแตกเฉย
ข้าคือราชาวานร
ทีลิงเนี้ยแตกเร็ว
ข้ามาแล้ว
เติบ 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 โอ้โห 3,000 แล้ว เท่าไหร่ 4,000 สินะ4,000 ครับ โอเค อ้าว ก็พอแล้วล่ะครับ เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนนะครับ บอกแล้วปลามีให้ยิงทุกวันนะครับ ถึงเป้าทะลุเป้าพอหยุดนะครับ นี่นะเล่นให้ดูนะครับ ถึงเป้าทะลุเป้าแล้ววันนี้เข้ามา 3,000 ออกที่ 5,870 บวกเกือบเท่าหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ